สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ อย่างแรกจะมีเป็นปลาหมึกนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ฟักทองนะคะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุดรธานีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นมินิแพนด้าบันนะคะ แล้วก็มินิบันสีกับเงินทอนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดศรีสะเกษค่ะ อย่างแรกจะมีเป็นกูเดทามะนะคะ นอนบนไข่นะคะหนึ่งชิ้น ปังในสดนะคะ แล้วก็เป็นมินิบันหน้าสัตว์ค่ะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นแยมโรมินเนี่ยนนะคะหนึ่งชิ้น ยูนิคอร์นคุมะนะคะหนึ่งแล้วก็แยมโรนะคะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะพีชจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นกระเป๋าหูรูดไซส์ใหญ่ค่ะลายแมวจี้นะคะหนึ่งใบ แล้วก็จะมีเป็นแบบไซส์เล็กนะคะลายลีลาคุมะนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำปางค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นมะม่วงนะคะ เป็นแบบไซส์ใหญ่ค่ะหนึ่งชิ้น แล้วก็ข้าวโพดนะคะหนึ่งพีชจัมโบ้นะคะกระรอกค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวกมินินะคะ แบบแรกนะจะเป็นมินิแพนด้าบันนะคะ แล้วก็มินิบันนะคะ หน้าสัตว์ค่ะ หน้าเต้าหู้นะคะ หน้าคิตตี้ หน้าสัตว์นะคะ หน้าสี บัชบันนะคะ แพนด้า แล้วก็อีโมจิเต้าหู้นะคะ อันนี้จะเป็นแพนเค้กคิตตี้ แล้วก็จะมีเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นปลาหมึกนะคะหนึ่งชิ้นค่ะซาลาเปาหน้าซานิโอนะคะ พีชจัมโบ้ค่ะ แล้วก็ข้าวเกรียบยืดนะคะ ปังแผ่นนะคะ หน้าเป็ดแล้วก็แพนเค้กค่ะ เป็นหน้าคิตตี้ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเลยค่ะ อย่างแรกนะเป็นจัมโบ้แพนด้าบันนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ไข่ฟูจินะคะสามชิ้นค่ะซาลาเปากูเดทามะนะคะ ลูกพีชไซส์เล็ก แล้วก็มีเป็นมะม่วงนะคะ เป็นมะม่วงนะคะแบบไซส์เล็กนะสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกมินิค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นมินิบันนะคะ หน้าเต้าหู้นะ หน้าสัตว์นะคะ หน้าแพนด้า แล้วก็มินิบันหน้าเต้าหู้อีกหนึ่งแพนเค้กนะคะ หน้าอูมามิ แล้วก็อันนี้จะเป็นปากกาพับนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกนะเป็นโคมไฟคิตตันนะคะ ลายคิตตี้ค่ะหนึ่งกล่อง แล้วก็กระเป๋าดินสอนะคะ แบบสองซิปนะ เป็นลายแมวจี้ค่ะ พีชนะคะจัมโบ้พีชนะ นี่นะคะสองชิ้นสองชิ้นสองสีนะคะ เป็นพีจัมโบ้แล้วก็อันนี้จะเป็นปากกาพัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋าฮูรูดนะคะไซส์ใหญ่นะลายมิกกี้เมาส์นะคะ นี่เป็นมิกกี้เมาส์อีกแบบนะคะ แล้วก็อีกแบบนะคะ อันนี้จะเป็นแบบลายมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายปอมปอมปูลินนะคะ สองแบบค่ะ ลายลีลาคุมะนะคะ นี่ด้านหลังนะ แล้วก็เป็นลายนี่ค่ะ พิกเลตนะคะ มาโพนี่นะคะ อันนี้จะเป็นพวกกระเป๋าฮูรูดนะคะ แบบผ้าไซส์ใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบไซส์เล็กนะคะ มีเป็นลายมินนี่เมาส์นะคะลีลาคุมะค่ะ ปอมปอมปูลินนะคะ แล้วก็คิตตี้ มิกกี้เมาส์ค่ะ My Little นะคะ มีเป็นแบบสีฟ้าค่ะ แล้วก็ My Little นะคะ สีชมพูค่ะ กูเดทามะนะคะ ก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าฮูรูดแบบผ้านะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ ก็อันนี้จะมีเป็นพวงกุญแจนะคะ กับปากกาพัดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะคะ English Bed นะคะ เป็นแบบสีเหลืองนะ หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ ปังปอลีลาคุมะนะคะ สองชิ้น แมวดำนะคะหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะปังแผ่นนะคะ หน้า เป็ดนะคะ หน้าผู้หญิง แพนเค้กนะคะ มีเป็นหน้าคิตตี้นะ แล้วก็เป็น mini bun นะคะ เป็นแบบ mini bun สีนะคะ หน้าอีโมจิค่ะ bun สี brush bun นะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าตลก แล้วก็นี้จะมีเป็นปากกาพัดนะคะ กับพวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจหมีนะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สิบสอง คนมากๆเลยนะคะ